หลังจากที่เมื่อ เช้ามืด ฝนตกฝนตกอย่างหนักเลย ก็พอทำให้เจ้า ร่องสวนของผมมีน้ำขึ้นมา แหน่ก็เริ่มเขียวคืน เจ้าพวกนี้ก็เริ่มมีอาหารกิน นะครับ เดี๋ยวผมหยิบมาให้ดู กล้องไม่ชัดอ่าชัดละ ตัวเบลอเลยเออ เจ้าพวกนี้ก็มีอาหารมีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ตัวใหญ่ปะตัวใหญ่นะ เดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินผมเห็นแวบๆอยู่ฝั่ง ฝั่งโน้นอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน เริ่ม อาทิตย์เริ่มตกดินแล้วแหละเริ่มมืดใช้ไฟหน่อยไม่ไม่ได้เปิดไฟตรง ตรงนี้ครับ ตรงบ่อไม่ได้เปิดไฟ เห็นแวบๆหอยโข่ง นี่ เห็นไหมครับ อาจจะไม่เห็นเดี๋ยวผมผมหยิบมาให้ดูดีกว่า ไฟกล้องมันบัง นี่ครับตัวนี้ก็ตัว ตัวใหญ่เลยอะตัวเบลอเลย หยิบตัวออกมา สองตัว ยังไงครับสองตัว สองตัวเต็มฝ่ามือเลย ตัวใหญ่มาก น่าจะสัก ห้าหกตัวโลนะเจ็ดตัว หกประมาณหกตัวแหละ ที่เคยชั่งไว้ตัวใหญ่อะนะ พอได้น้ำก็เริ่ม เริ่มออกหากิน มีแหน มีอะไรก็ ดีหน่อย ไม่งั้นตายหมดน่าเสียดายครับเพราะผม ผมปล่อยเอาไว้แบบธรรมชาติพยายามเลี้ยงให้เป็นเหมือนธรรมชาติที่สุด ตัวใหญ่ๆ ปล่อยเขาลงน้ำพื้นครับ เขาวางไข่ อุ้ยมีตรงนี้ตัวหนึ่งเดี๋ยว พาไปดู เดี๋ยวกล้องไม่เห็นแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับตัวหนึ่ง เห็นนะ ส่องไฟแค่นี้ นี่ก็ตัวเบลเลอร์เลย นี่ ตัวเบลเลอร์เหมือนกันครับตัวนี้ <laughs> ตัวใหญ่ เดี๋ยวก็สองสองตัวเมื่อกี้ เดี๋ยว สองตัวเมื่อกี้ ไปรวมๆกัน สามตัวตัวใหญ่ๆเลยครับ มีอีกปะเดี๋ยวดูก่อน ตรงนี้ตัวหนึ่ง ขึ้นมาทำอะไรไม่รู้ นี่น่าจะขึ้นมาวางไข่ครับ ตอนนี้ยังไม่วางไข่สักพักน่าจะวาง โอเคครับผม